สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาบางแสน 2 วันนะคะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์ เริ่มแรกนะคะ เราพาไปดูตลาดจักสานที่อำเภอพนัสนิคมก่อนนะคะ เพราะว่าทางผ่านเราไปบางแสนใช่ป่ะ ก็จะผ่านพนัสนิคมก็เลยแวะก่อน ตรงนี้เขาบอกว่าเขาเป็น จุดรวบรวม สิ่งที่เป็นเครื่องจักสานนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตามป้ายนี้เลย ก็จริงๆแล้วมันจะมีพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ด้านในแต่ว่าด้านหน้ามันก็จะเป็นร้านค้าขายเครื่องจักสานใดๆ มีทั้งกระเป๋า มีทั้งของใช้ในบ้าน อะไรแบบนี้นะคะ ให้เราเดินช้อปปิ้งดูก่อนได้ หรือถ้าอยากจะพุ่งเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์ ก็คือทะลุร้านออกไปด้านหลังอะค่ะ มันก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราเดินเข้าไปดูได้เลย ซึ่งค่าเข้าชมไม่มีนะคะ ก็คือสามารถเข้าชมได้ฟรี ข้างในมันก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือพวกที่เป็นอะไรที่มันเป็นใหญ่ๆ เป็นชิ้นใหญ่ๆ เป็นแบบมีชิ้นเดียว ในประเทศอะไรใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งการจัดเรียงเขาก็จะจัดเรียงแบบ ไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรมากมายนะคะ ก็จะประมาณนี้ ดังนั้นนะคะเราก็ไปต่อที่ตลาดน้ำสามวังนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือเราทำ research ไว้นานมากแล้วนะคะ เราพอดีเพิ่งได้ไปมันจะอยู่ใกล้ๆกับ จักสานที่สุดในโลกเมื่อกี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลย เราก็เลยแวะไปพอเสร็จแล้วปรากฏว่ามันน่าจะเลิกฮิตไปแล้ว ทั้งก็เลยจะประมาณนี้นะคะ ก็คือความตลาดมันก็จะค่อนข้างเงียบเงียบเงียบแบบเงียบมาก เงียบแบบน่าสงสารแม่ค้าเอาจริง แล้วก็ได้ขนมติดไม้ติดมือมานิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ก็จะมีความที่นั่งแล้วก็มีน้ำพุกลางบ่ออย่างที่เห็นไป ก็จะมีความเงียบๆอะค่ะ ไม่ค่อย มีร้านค้าเยอะ เราเข้าใจว่าเพราะว่ามันเลิกฮิตไปแล้วหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย จากนั้นนะคะ เราก็ไปร้านคาเฟ่ชื่อ jol.co
อยู่ทางซ้าย โอเคประมาณนี้
ส่วนร้านนี้นะคะ jol.co นะคะ เราค้นพบมาจาก Twitter นะคะ หรือ X ก็มีคนแนะนำพูดจาแบบเยอะมากว่าร้านนี้กาแฟอร่อยขนมอร่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเรามาถึงนะคะ ก็เหลือเป็นขนมชิ้นนี้เป็นเค้กชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็พนักงานบอกว่าขายดีมากเพราะทุกคนตามมาจาก X กันหมด ส่วนตัวเราโอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราไปต่อที่ตลาดโทชินบางแสนนะคะ เป็นตลาดนี้ที่เรายังไม่เคยมา ซึ่งมันจะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ไม่ใช่ตลาดปลาบางแสน ซึ่งนั้นเราเคยไปแล้ว เราก็เลยมาที่นี่แทน ที่นี่นะคะก็คือจะจัดการ สภาพแวดล้อมของตลาดให้มันดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นจำลอง จะมีความญี่ปุ่นจ๋ามากๆนะคะ แล้วก็ที่จอดรถจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดมาถึงแล้วก็คือจอดไว้ แล้วก็เดินข้ามถนนอย่างระมัดระวังนะคะ เข้าตลาดได้เลย เดินเล่นอยู่แป๊บเดียวเราก็เข้าที่พักค่ะ
B2 Premier บางแสน มา ห้องใหญ่มาก แต่นอนคนเดียวโคตรเศร้า จริงๆเธอคือจริงๆอ่ะจะต้องพาแม่มาใช่ปะแล้วก็เผอิญแม่หกล้มอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย ก็เลยมาไม่ได้แล้ว ก็เลยแต่ว่าจองห้องไปแล้วไง แล้วก็เป็นห้องที่ cancel ไม่ได้ ก็เลยต้องมา but anyway ห้องใหญ่มาก อันนี้นะคะ นี่นะจองมาเป็น double bed ก็มีผ้าขนหนูใดๆ แล้วก็อันนี้มันจะมี deposit ค่าห้องด้วย deposit ค่าห้อง 500 แล้วก็ได้คืนตอน check out อันนี้เรื่องปกติเนาะ ก็มีโต๊ะ อันนี้ทีวี แล้วก็มีตู้เซฟตู้เย็น ปกติ ก็มีเสื้อคลุม มีรองเท้า slipper ในห้อง ซึ่งมีข้างเดียวเพราะว่า เอ้ยมีคู่เดียวเพราะว่าข้างอีกคู่นึงเราใส่อยู่ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำแบบนี้ เอ๊ะ อ่ะ แล้วก็มีราวตากผ้า แต่ว่ามันไม่มีแชมพูสบู่ให้หรอ ใช่ไหม ใช่ ไม่มีแชมพูสบู่ให้ ก็อันนี้ส่วนแห้งประมาณนี้ อ่ะ ส่วนเปียกก็ประมาณนี้ไม่มีแชมพูสบู่ให้ อย่างที่บอก ดีนะที่เอามา โอเค ก็โดยรวมส่วนตัวเราไม่ชอบตรงประตูห้องตะเกียคือเปิดยากมาก แล้วก็ดูแบบสภาพเหมือนเป็นตึกอพาร์ตเมนต์เก่าอะ แล้วก็มา renovate เป็นโรงแรม อะไรแบบเนี้ย ก็ดูเก่านิดนึง ไหนๆก็ไหนๆละ ก็อันนี้ระเบียงรถ เอ้ยไม่ใช่ระเบียงรถ ระเบียงห้องเห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ก็จะเห็นด้านล่างที่เป็นลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย ช่องแคบนิดนึงอ่ะ ในความรู้สึกเรานะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ โดยส่วนตัวเราเทียบกับราคาห้อง 2,000 2,000 xx อ่ะ เออ เราแบบ no discount ใดๆ เราพลาด เราไม่ได้จองบอกว่าขอ ask for discount 5% 11 11 อะไรเงี้ย ก็เลยแบบได้ราคาเต็ม แล้วก็รู้สึกว่าคือถ้าราคาเต็ม 2,000 กว่าๆแล้วในห้องได้สภาพโรงแรมประมาณเนี้ย แล้วก็เข้าซอยลึกลับพอสมควรเลย เราก็รู้สึกว่ายังอาจจะยังนะ อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ถ้าต้องมาแก้ข่าวอีกทีนึงนะคะ คือแชมพูสบู่ใดๆอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เขาวางแอบไว้บนตู้เย็นอะก็คือมันอยู่ตรงนี้ ก็มีสบู่ มีcotton bud มีshower cap อะไรเงี้ย โอเคก็มันก็ครบอยู่แหละ แล้วก็มีน้ำ2ขวดชากาแฟให้ตามปกติอะไรเงี้ย ซึ่งมองข้ามไป แต่ว่านั่นแหละก็โอเคนะ อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค แค่นี้แหละ
แล้วก็ตรงนี้เป็นข้าวเช้านะคะ เขาจะให้เราเลือกตั้งแต่ตอนเช็คอินว่าจะเลือกเป็นอะไร ซึ่งเราเลือกเป็นอันนี้ไป ก็ตัวสภาพจะเป็นขนมปังข้างในเป็นไส้แฮมชีส something นะคะ กับกาแฟร้อน แล้วก็อันนี้นะคะคือภายนอกของโรงแรมที่เราบอก
เช้าวันใหม่ หลังจากที่เราไม่ success กับเขาสามมุกนะคะ จริงๆมันจะมีวิวที่สูงอะหรือแบบ temple อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไปไม่เจอ น่าจะปักหมุดผิด แล้วก็เลยพุ่งมาที่ red temp แทนก็จะเป็นคาเฟ่ริมทะเลสวยๆแบบนี้ นี่คือบริเวณที่จอดรถด้านใน แล้วก็เห็นปะเห็นทางซ้ายไหมคะ ทางซ้ายวิวโคตรสวยเธอ เดี๋ยวเดินไปสักครู่นะ
เดินมาแล้วไม่มีทางที่ลงไปในทะเลด้วยว่ะ ตรงนั้นน่าจะยังลงไม่ได้ปะ I'm not sure ก็เฮ้ยทะเลทะเลที่เราโหยหา แล้วก็วันนี้ฟ้าใสมาก เป็นใจสุดๆ เฮ้ย not that bad เนอะคือต่อให้แบบเมื่อวานคือเราเจออะไรมาเยอะมาก แล้วก็แต่ว่า anyway ก็คือได้มาเจอทะเลที่ขออภัยเราไปถ่ายติดรถ เพราะว่าตึกผมก็จะแบบเออดูทรงแบบยุโรปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ by the way เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วแล้วก็ let's explore together and แต่ว่าคิดว่าวันนี้คนน่าจะประมาณ350,000เพราะว่ารถเยอะมาก โอเค let's see เฮ้ยคือพลาดว่ะ คือชื่อเบอร์กันดี แต่ว่าก็คือ red temp นั่นแหละ แต่ว่าเขามีอีกชื่อหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็นห้องอาหารนะคะทุกคน แล้วว่ามันเป็นโรงแรมด้วยอะไรเงี้ย อยู่ข้างในนี้เดี๋ยว let's see เข้ามาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ได้เพจเจอมา ดูวิวกันเถอะ จริงๆจริงๆถ้าไม่เข้าร้านอ่ะ ไปตรงฝั่งนู้นอ่ะ มันก็จะมีจุดชมวิวเหมือนกัน แต่ต้องระวังลิง อันนี้เราเคยพาเพื่อนชาวต่างชาติมาแล้ว อันนี้มาดูวิวในร้านก่อนดีกว่า ทะเลแบบทะเลทะเล I love it.
ที่นั่งมีทั้ง indoor และ outdoor นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเครื่องดื่มสักครู่ได้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะทุกคน สรุปก็คือนั่ง indoor ในร้านก็คือจะเป็นชาพีชร้อน แล้วก็ใส่ลูกพีชมาหนึ่งลูก อันนี้มีก็คือเห็นเลยว่ามันเป็น Twinings ฮะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วในร้านก็คือเรามาช่วงปลายปีก็จะเป็นธีมคริสต์มาสแล้ว น่ารักดีนั่นโซฟาเบาะแดงก็โอเคดีโซน outdoor ปุ๊บแอบดูนิดนึงประมาณนี้นะคะ ติดทะเลเนี่ย outdoor คือแบบวิว outdoor ติดทะเลเลยอะสวย ประมาณนี้ค่ะ เห็นเขาบอกว่าราคาแรงก็ อันนี้ร้อยร้อยกว่า155 165 something ก็มาว่าสูงไหมก็สูงแหละ คือถ้าอยู่ใช้ชาถุงแบบเนี้ยเราว่ามันแพงใช่ปะมันดูอยู่ไม่ทำอะไรเพิ่มอ่ะ แค่จะ put in the hot water and then add a peach ประมาณนี้ โอเคค่ะอ่ะให้ชิมแล้วมันไม่ใช่แค่ชาร้อนว่ะเราขอโทษ ก็คือมันดูมันมีไซรัปอะไรเงี้ย ให้มันมีรสชาติแบบหวานๆเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย นั่นแหละ แต่แบบก็รู้สึกว่ามันก็โอเค อ่ะ มันโอเคขึ้นแล้ว เริ่มมี value มากขึ้นกว่าความเป็นชาร้อนแล้วก็ใส่ชิ้นพีชลงไป มีความมีไซรัปมันก็จะแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อันส่วนตัวคือว่ามัน advance กว่าคุณใช้ชา Twinings ที่เป็นชาพีชร้อน ซึ่งปกติอะเราเคยกินอยู่แล้ว มันจะเป็นชาร้อนแบบไม่มีรสชาติเลย มันเป็นความชาแล้วก็มีกลิ่นพีชเบาๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเนี้ยคือมันก็จะมีรสชาติมีความหวานมีความเปรี้ยว ที่ว่าน่าใส่ไซรัปลงไปในวันนี้ก็ถือว่าอ่ะถือว่าโอเคแล้วกันถือว่าโอเคหยวนหยวนหยวนแต่ว่าถ้าราคาหยวนหยวนแล้วกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวออกไปเดินดูวิวตรงที่เป็นลิงเยอะๆเออต่อ ก็มันจะเป็นจุดชมวิวแหละแต่ก่อนเป็นจุดชมวิวที่เพิ่งสร้างใหม่ใช่ป่ะมันจะเป็น slope ลงมา แต่ว่าตอนนี้ก็คือข้างหน้ามีที่เห็นเนี่ย มันมีการก่อสร้าง something เพราะว่าน่าเป็นเหมือนเป็นสะพานทำไมได้นะเหมือนมีสะพานตรงไหนนะตรงชลบุรีปะที่อยู่ chonburi เออแต่ว่านั่นแหละ anyway ก็เลยภาพที่เราเคยมานะคะ แล้วก็จอดตรงนี้จริงๆเขามีป้ายห้ามจอดตลอดแนวแต่ว่า anyway ก็คือมีคนจอด ด้านหน้าน่าจะเป็นแบบว่า ความสร้างใดๆอะไร ก็คือถ้าตรงนี้เราแนะนำว่ามาแค่ red temp หรือ แกดีอะค่ะก็พอแล้ว ไม่ต้องไปมาข้างใน ข้างในมันไม่ได้สวยขนาดนั้นแล้วอะเพราะว่ามันมีก่อสร้าง สะพานที่เราบอก ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อที่หนองมนนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตแช่ภาพตรงทะเลดีกว่านะจะได้ดูวิวสวย เดี๋ยวเราไปต่อที่หนองมนซื้อของ แล้วก็ ว่าจะแวะ toffee cake ด้วยเห็นเสียงล่ำลือหนาแน่นมากว่ามันแบบ คือแบบ is a must ที่ you should try when มาชลบุรีนะคะ แล้วก็ and then the last will be Central chonburi นะคะ เราจะไป ตามล่าหา souri รสข้าวหลาม อะไรเงี้ย ก็คือเหมือนเป็นโอท็อปประจำจังหวัดไปแล้วว่า คือถ้าคุณจะกิน souri อะไรเงี้ยแบบรสที่เป็น local ก็คือ นำจากจังหวัดอะไรเงี้ย คือแค่รุนแรงมากว่ะไม่ไหว อะไรเงี้ย แล้วก็ and then นะคะ ก็คือจะ head back to Bangkok นะคะ แล้วก็แค่นี้แหละทริปสั้นๆนะคะ2 วัน 1 คืนทริปบังเอิญแล้วก็ฉุกละหุกสุดๆด้วย โอเค แล้วก็เดี๋ยวหาที่จอดรถแล้วก็จะกลับขึ้นไปแล้ว
จากนั้นนะคะเราก็ไปหนองมนซื้อของตามที่บอกแล้วเราก็ไปเซ็นทรัลก่อน เพื่อไปซื้อมาการอง souri นะคะ เป็นรสข้าวหลามรสพิเศษของจังหวัดชลบุรี ก็คืออันตรงกลางเนาะแล้วก็บวกอีก 2 อันนะคะ จะได้กล่องแพ็ค3แบบนี้ แล้วจากนั้นเราไปจบที่ toffee cake นะคะ วิธีซื้อก็คือต่อคิวซื้อนะคะ สั่งซื้อตามปกติชำระเงินเรียบร้อยแล้วเขาจะให้บัตรคิวมา แล้วเราก็รอรับตามคิวนะคะ
อุ้ยชิ้นมันก็เล็กอยู่นะเนี่ย เนี่ยคือชิ้นสองกล่องสองชิ้น ชิ้นมันก็จะครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของกล่องเนี้ย เออเล็กอยู่นะ
จากนั้นเสร็จภารกิจมุ่งหน้าสู่กรุงเทพแล้วค่ะ ซึ่งทางที่เราเลือกใช้จะให้วิ่งสะพาน เส้นนี้นะคะ เราลืมชื่อไปแล้วอะแต่ว่าวิวมันสวยมาก เราอยากถ่ายให้ดูมากเลยแต่ว่าดูไม่ได้นะคะแล้วแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย